สวัสดีพี่น้องชาวแมะสระกราวทุกท่านนะคะ เมื่อวันก่อนก็ จะต่อด้วยการก่ออิฐบล็อกก่อฉาบนะคะ ก็ คำนวณและวิเคราะห์ เมื่อเช้า ของที่โคยุงหวดมาส่งนะคะ ก็คืออิฐมวลเบา700ก้อน สั่งคร่าวๆก่อนนะคะ กับพวกเหล็กกับพวกปูนมาผสม สั่งเมื่อวันพฤหัสค่ะมาส่งวันเสาร์ ก็จะดูว่าจะได้ประมาณแค่ไหนก่อนนะคะ อิฐมวลเบาคละกับอิฐบล็อก อิฐมวลเบาก็จะมีราคาสูงหน่อยนะคะ แต่ก็จะทำให้บ้านเย็น แล้วก็เลยจะเน้นด้านรอบนอกนะคะ กันความร้อน เอาความเย็นเข้าบ้าน ฝั่งทิศตะวันตกก็เป็นที่แรกที่เราจะต้องขาดไม่ได้เลยนะคะ บ้านอยู่สามแยก อยู่สามแยกหน้าหันไปทิศตะวันตกนะคะ ทาง หน้าบ้าน ด้านหน้าทางเข้าเป็นทิศตะวันตก เนื่องจากพี่สาวพี่เขยมีการไปเหมาปูกระเบื้องนะคะ ให้บ้านครูเมียฝรั่งแถวบ้านพันธุลี อาทิตย์หนึ่งก็เลยทำให้การก่ออิฐ บล็อกช้าไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ เสียงดังเราไปคัดเสียงออกแยกเสียงออกแล้วพากเอา เสียงลมมันดัง ได้ลงคลิปบ้านนานแล้ว โซนนี้เป็นห้องครัวฝรั่งนะคะ ลมแรงมาก ลมแรงมากๆเลย หน้าต่างนี้จะเน้นเป็น4บานใหญ่ๆเลยนะคะ สไลด์ได้2ช่องนะคะ อิฐบล็อกธรรมดาเราก็จะเลือกก่อเป็นห้องด้านในนะคะ เพราะว่าอิฐมวลเบาได้ครอบคลุมด้านนอกไว้หมดแล้วนะคะ บ้านเย็นสบายค่ะ ขนาดบ้านยังไม่เสร็จเรารู้สึกเวลาที่มานั่งเล่นตรงนี้นะคะ วันที่ไม่มี ลมเย็นหรือว่าไม่มีอากาศเย็นนะคะ ยังรู้สึกว่าบ้านเย็นสบาย ถ้าเสร็จแล้วน่าจะเย็นมากเลยเย็นสบายนะคะ ดูจาก ที่ลองมานั่งเล่นดูนะคะ ช่วงอากาศร้อนๆ ก็ไม่ได้สั่งอิฐมวลเบาเพิ่มนะคะ จบที่700ก้อนแค่นั้นนะคะ แล้วก็ งานมันก็เลยช้า เพราะว่าพี่แกมัวไปรับ งานเหมาปูกระเบื้อง ของครูเมียฝรั่งของคนนอร์เวย์ก็ทำให้บ้าน ช้าไปนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เพราะหลังจากผู้รับเหมาเหมาจบเราก็ มาทำกันเอง ยังดูว่า ตีฝ้าภายในเนี่ย จะเอายังไงดีจะมีคนมาช่วยยกคนหนึ่งไหม จ้างคนมาอีกคนแล้วก็พี่เขยทำด้วยนะคะ ก็ทำกัน3คนพี่สาวพี่เขยหลานสาวช่วยๆกันนะคะ จะรอดูว่า งบ 1 ล้านบาท ในหลังนี้คุณตาให้เงินมา จะขาดหรือจะเกินยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ก็อยู่ประมาณตอนนี้ประมาณ 630,000 ประมาณนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ค่าอุปกรณ์ค่าเหมาค่าซื้อของวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้อยู่ประมาณ 630,000 กว่านะคะ จะอัปเดตบ้านให้ชมเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ